สวัสดีครับกับผมนายจักรินทร์ นินคงเรียนอยู่ช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคสิชลครับ
สวัสดีครับ ผมนายคุณพัฒน์ชูชาติ เรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคสิชลครับ
ความเป็นมาของเครื่องนี้นะครับ เครื่องบริหารขาผู้ป่วยเครื่องนี้ได้มีความคิดริเริ่มที่จะต้องการช่วย ผู้ป่วยที่ทำการผ่าตัดข้อเข่า หรือใส่ข้อเข่าเทียมและรวมถึงผู้ป่วยที่ติดเตียงครับ จึงได้คิดค้นเครื่องตัวนี้ขึ้นมา โดยการใช้วิธีการบำบัดทางกายภาพ โดยที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะขยับข้อเข่าได้ นะครับในระยะเริ่มแรก
ในช่วงแรกๆ การเคลื่อนไหวอาจจะได้ไม่เยอะ เพราะ การใช้เครื่องมือตัวนี้จะช่วยทดแทนในการดัดเขาด้วยมือ การใช้เครื่องตัวนี้จะทำให้เกิดความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นในการบำบัดครับ
หลักการทำงานของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับตัวนี้สวิตช์สีแดงนี้ก็คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับและสวิตช์ตัวนี้ก็คือ สวิตช์ที่ปรับความเร็วครับมันจะมี low นะครับแล้วก็ mid แล้วก็ high ครับ low ก็คือแบบช้าครับแล้วก็ mid ก็คือปานกลาง high ก็คือเร็วครับแต่เร็วในที่นี้ก็ไม่เร็วเกินจนทำให้ผู้ป่วยที่บำบัดเจ็บได้ครับ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะครับว่าเครื่องตัวนี้พร้อมใช้ในการทำงานแล้วหรือไม่ ครับสวิตช์สีเขียว2ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสวิตช์ manual ครับในการ ปรับ ขึ้นลงนะครับเพื่อที่จะเซตศูนย์ครับผมครับเราก็มาดูสวิตช์ สีเหลือง3ตัวนี้นะครับสวิตช์สีเหลือง3ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ auto นะครับ สวิตช์ตัวแรกก็คือจะทำมุมอยู่ที่30องศาครับผม และสวิตช์ตัวที่2นี้ จะทำมุมอยู่ที่45องศาครับ และตัวสุดท้ายนี้ จะทำมุมอยู่ที่60องศาครับผมและตัวสีแดงๆที่มีลูกศรนี้ก็คือ ปุ่ม Emergency นะครับใช้ในการหยุดฉุกเฉินครับเมื่อผู้ป่วยเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ และการทำงานของเครื่องตัวนี้ก็คือ มันจะมาโชว์ที่หน้าจอตัวนี้เลยครับ ต่อไปนี้นะครับเราก็ จะไปดูการใช้เครื่องบริหารขา กับผู้ป่วยจริงเลยครับ ที่โรงพยาบาลสิชลครับณศูนย์กายภาพบำบัดครับ ครับสวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ บุญคงครับเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคสิชลครับ
สวัสดีครับ ผมนายคุณพัฒน์ชูชาติเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคสิชลครับ
ครับเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องบริหารขาของผู้ป่วยติดเตียงครับแนวคิดที่เราได้ทำในนี้ก็คือเรา ต้องการที่จะช่วยบำบัดเขาครับ ช่วยให้อาการของเขาดีขึ้นครับผม
การทำงาน
หลักการทำงานของมันก็คือ ดันไปหน้าถอยหลังไปหน้าถอยหลังครับและเราก็จะตั้งองศาไว้ที่ 30 องศา 45 องศา และก็ 60 องศา
30 45
ครับ แล้วก็จะมี
ไอ้
เร่ง แบบ low mid high ครับ
อ๋อ เป็น speed ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแต่ละ speed มันห่างกันยังไง
แบบ speed low นี่ก็คือเราใช้กับผู้ป่วยที่ บำบัดเบื้องต้นครับผม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า
เจ็บใหม่
ใช่ครับ แต่ถ้าอาการดีขึ้นก็คือจะเพิ่มไปที่ mid ครับ คือระดับปานกลางครับ ให้มันมีความเร็วขึ้นอีกนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปครับผม
ๆเร็วนี่นับเป็นกี่ครั้งต่อวินาทีหรือยังไง
ยัง ไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้คำนวณ
ครับ
โอเค
แต่การสาธิต
แล้วไฮนี่คือเร็วสุด
ครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วจนที่จะทำให้ผู้ป่วยบาดเจ็บครับ
อืม แล้ววิธีใช้ยังไง
วิธีใช้หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือ
ร้องเพลงด้วย
กดค้างอยู่
ไหน ไหน on off
เนี่ย
สีแดง
ครับ
ไม่
อันนี้ผ่านการประกวดหรือผ่านการนวัตกรรมอะไรมา
เป็นสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษาครับ
เออ
มันจะดันครับอ๋อมันสุด
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
คือสุดแล้วร้องเตือนแล้วว่าไปไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ครับมันคือมันอยู่ที่เซตศูนย์นะครับ
ใช่
คือ0 องศาตอนนี้ ครับ แล้วก็ เราจะต้องการสมมุติว่าเราต้องการ บำบัดอยู่ที่ 30 องศาครับนี่ครับ ก็เรากดปุ่มตัวนี้ครับ ครับตอนนี้
อันนี้คือองศาแรก
ใช่ครับองศาแรกครับ
มันล็อกไหม
ล็อกครับ ถ้ามัน หยุดแล้วก็มันจะหยุดทำงานอยู่ที่0 องศาครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มอีกเนี่ยครับไอตัวกลางนี้ก็จะเป็นปุ่ม 45 องศาครับ
อ๋อ
มันก็ ใช่มันก็จะเพิ่มองศาให้ชันขึ้นมาหน่อยครับ
อาจจะ
แบบ
ว่า
เหมือนอย่างเช่นว่า
จะเป็น
ผู้ป่วยอาการดีขึ้น
แล้ว
เรา จะต้องการงอเข่าให้มากขึ้นนะครับ
แล้วหลักการคิดนี่น้องได้ความรู้มาจากทางไหน
ก็ความรู้ที่ได้ก็
ทฤษฎีนี้
ตอนแรกก็ผมมีหลักความคิดนะครับว่าคือแบบที่บ้านพอดีว่ามีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วยแล้วก็ผมได้มาปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าเราจะทำเครื่องตัวเนี้ยเราต้องใช้กลไกอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เราก็พัฒนาเครื่องมาเรื่อยๆครับ
ได้คุยกับนักกายภาพบำบัดสักคนไหม
จะ
ยังครับ
ไม่ได้คุยเลยโอ้
ก็ปรึกษาอาจารย์
อาจารย์เก่งจังเลย
จะเดินให้คน
อาจารย์เคยปวดเข่าไหมคะ
อันนี้เราสามารถตั้งเวลา อย่างเงี้ยผมเป็น
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งครับ
ตั้งเวลาในการรักษา
เนี่ยครับ สมมุติว่ามันคาอยู่แล้วเรากดหยุดนะครับ การหยุดของมันก็จะอยู่ที่0 องศาเหมือนเดิมครับ
อ๋อไปไม่หยุดตรงกลางนะครับเราหยุดที่ 0 องศาเสมอ
ใช่ครับคือเรา ครับเราจะตั้ง
เห็น
เพราะว่าองศาสุดท้ายที่เราตั้งเป้าหมายในการรักษาคนไข้จะสูงสุดประมาณ 90
อย่างน้อยต้องได้ 90 องศาครับและที่เหลือก็เดี๋ยวไปใช้วิธีการอย่างอื่นเพื่อให้ได้องศามากขึ้นแต่จริงๆแล้วองศาที่เราต้องการที่สุดก็คือปกติหรือว่าใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดแต่ว่า
เออ
สำหรับจุดประสงค์ของการใช้เครื่องนี้ก็คือลดอาการ
แล้วก็คือเหมือน มุมในการเคลื่อนอะค่ะมันน่าจะมี
ปวดอักเสบแล้วก็ต้องการความ smooth มากที่สุดหลังผ่าตัดแค่นั้นนะครับ
พอยต์บอก แบบว่าไอเลื่อนมาตรงเนี้ย30 60 90คือมี mark บอกตัว มีตัวเลขหรือมี mark บอกว่าตรงไหนคือ
อ๋อรอยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นสเกลก็ได้
กี่องศาแล้ว
เออสเกลเหมือนไม้บรรทัดอะ
ครับ
เอาสายวัดก็ได้สายวัดวัดแล้วก็
มาร์กเลย
mark เออติดสายวัดก็ได้ค่ะจะได้รู้ แต่ องศาที่ใช้ในการรักษา
อ๋อ อ๋อจริงๆแล้วเครื่องเนี้ยมันจะคล้ายกับเครื่องทางกายภาพอีกเครื่องหนึ่งซึ่งที่นี่ยังไม่มีหรือว่าคือมีแล้วแต่ว่าใช้งานไม่ได้ตอนนี้มันเป็นเรียกเครื่องที่เรียกว่า CPM เป็น Continuous Passive Motion สำหรับการเคลื่อนไหวข้อเข่า โดยเฉพาะเลยครับอยู่คล้ายๆแบบนี้ครับก็คือ องศาก็จะปรับตั้งแต่0จนถึง120อะไรเงี้ยครับ
0 120เวลาเขาวัดแกนไหน
ข้อ
ข้อที่หัวเข่า
แกนนี้ครับเป็นจุดหมุนอยู่ตรงนี้
อ๋อไว้ตรงนี้
ใช่ครับเป็น lateral condyle ของกระดูกเข่าตรงนี้ครับ ก็คือ จะใช้ในคนไข้หลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมอะไรเงี้ยครับ ในช่วงแรกๆหลังผ่าตัดในช่วงองศา0ถึง70องศาแรกก็จะใช้อันนี้แต่ว่าถ้าคนไข้สามารถงอเข่าได้ประมาณ90องศาแล้วก็คือจะใช้ manual ได้ก็คือ แรงของเราไป ดัดได้ใช่แต่ว่าคือปัญหาของคนไข้ก็คือช่วงแรกหลังผ่าตัดคนไข้จะปวดมากเลยซึ่งถ้าเราไปดัดกับมืออะไรเงี้ยครับคนไข้ก็จะปวดแล้วก็ทำให้องศาได้น้อยแล้วก็บวมอะไรเงี้ยครับเราก็เลย มีเครื่องมือสำหรับกายภาพ ในการฝึกงอข้อเข่าในช่วงแรกเป็นแบบ smooth ก็คือแต่ว่าเครื่องนั้นอ่ะมันไม่สามารถปรับ speed ได้คือมันจะเป็นแบบ speed แบบนิ่มนวลมากครับ อันนี้คือ goniometer ใช้
ถ่ายเครื่องมือไว้
เขามา
คือจริงๆสามารถเอาไปใช้ในผู้ป่วยติดเตียงได้แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าผู้ป่วยติดเตียงเขามีภาวะข้อเข่าติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับบางทีถ้าเราใช้เครื่องนี้เพราะว่าคนไข้ติดนานแล้วมันอาจจะทำให้องศามันเพิ่มได้น้อย คือ ข้อเสนอเนี่ยก็คืออยากจะให้พัฒนาใช้สำหรับคนไข้ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมโดยเฉพาะอะไรเงี้ยครับ น่าจะดีมาก <laughs> ใช่เพราะว่าคนไข้มีความจำเป็นต้องใช้มากครับ